นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สมนานันจะทัสนังเอตมังคลมุตตมันติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในมงคลสูตรข้อที่ว่าการเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุด เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีเสริมกุศลบุญญาราศี ส่วนธรรมสวนะใหม่แก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์บรรดามาประชุมพร้อมกันณพระอุโบสถวันนี้ตามสมควรแก่เวลา วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ คือเป็นวันพระแรม8 ค่ำเดือน 4นับตามจันทรคติ เป็นวันฟังธรรม ในเบื้องต้นนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันสวดมนต์ทำวัดเช้าและได้ร่วมกันสมาทานศีลอุโบสถ เพื่อเป็นการน้อมเอาข้อปฏิบัติทั้ง8ประการมาเป็นเครื่องฝึกหัดกายวาจาและใจของตนเองให้เกิดเป็นความสงบร่มเย็นขัดเกลากิเลสเครื่องเศร้าหมองใจ ให้เกิดความผ่องใสเกิดจิตใจเบิกบานซึ่งเป็นกิจที่ผู้คนทั่วไปทำได้ยากยิ่งแต่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ทำกิจอันยิ่งใหญ่สำหรับให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลกับตัวของท่านเองสมกับที่ท่านทั้งหลายถือว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาคือผู้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัย เบื้องต้นนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลจิตกุศลเจตนาของท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมกันปฏิบัติบำเพ็ญมาโดยลำดับโดยมิขาด สำหรับวันพระนี้จะได้ยกมงคลข้อที่ 29 ต่อจากครั้งที่แล้ว คือสัมมนานัญจะทัสนัง เอตัมมังกลมุตตมัง ซึ่งแปลความว่าการเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุด เด็ก ต้องการตัวอย่างที่ดีจากพ่อแม่จากครูบาอาจารย์ชั้นใด ชาวโลกทั้งหลายก็ต้องการตัวอย่างที่ดีจากสมณะฉะนั้น ทำไมเราจึงต้องเห็นสมณะ และการเห็นสมณะนั้นเป็นมงคลอย่างไร ก็จะได้ ขยายความอธิบายในลำดับสืบต่อไป ความสุขทั้งหลายในโลกนี้แบ่งเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งคือความสุขที่เกิดจาก ความสุขที่ต้องอิงด้วยวัตถุ เรียกว่าวัตถุกาม คือกามสุข เป็นความสุขทางเนื้อหนัง เช่น ได้เห็นรูปสวย ได้ฟังเพลงเพราะๆ ได้กลิ่นหอมๆ ได้กินอาหารอร่อยๆ ได้สัมผัสที่นุ่มนวล จัดเป็นสุขภายนอกที่เห็นกันได้ง่าย 2. ความสุขที่ไม่ต้องอิงวัตถุ เป็นความสุขที่เกิดจากการเจริญภาวนาให้ใจสงบและเกิดปัญญา เป็นความสุขของท่านผู้เข้าถึงธรรม จัดเป็นความสุขภายใน เมื่อเทียบกันแล้ว ความสุขภายในอันเกิดจากความสงบนั้น เป็นความสุขที่เลิศอย่างเทียบกันไม่ได้ แต่เห็นและเข้าใจได้ยาก ความสุขภายในนั้นเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ เพราะเราจะมาคาดคะเนก็ไม่ได้ เป็นเรื่องเฉพาะตัว ผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรม ยังไม่เคยพบกับความสุขชนิดนี้ ก็จะไม่คุ้นเคย แม้อ่านจากตำราก็ยากที่จะเข้าใจ เช่น พระท่านบอกว่าผู้ที่รักษาศีลแล้วจะมีจิตที่ร่าเริง แจ่มใส ถ้าคนที่ไม่เคยปฏิบัติธรรม จะนึกค้านทันทีว่าคนรักษาศีลจะร่าเริงได้อย่างไร จะทำอะไรนิดอะไรหน่อย ก็ต้องระมัดระวังกลัวจะผิดศีล สู้คนไม่มีศีลก็ไม่ได้ จะดื่มเหล้าก็ดื่มได้ จะเที่ยวก็เที่ยวได้ เห็นพวกขี้เมา ร้องรำทำเพลง ส่งเสียงดังอึกทึกครึกโครม สนุกสนานกว่า แล้วจะมาบอกว่ารักษาศีลแล้วจิตจะร่าเริงแจ่มใสเป็นไปได้อย่างไรเล่า ต่อเมื่อใด คนที่เขา ได้พบกับความสุขชนิดนี้ได้ คน เห็นคนที่ได้รักษาศีลแล้ว อย่างดีเยี่ยมหน้าตาท่านก็ผ่องใส ไม่บึ้งไม่ตึงพูดจาก็ไพเราะถึงได้เชื่อว่า คนที่รักษาศีลมาแล้วอย่างนี้เขาร่าเริงแต่เป็นการร่าเริงอีกอย่างไม่เหมือนที่เราเคยเห็นไม่เหมือนที่เราเคยรู้จัก ถึงแม้ยังไม่ปักใจเชื่อแต่อย่างน้อยก็คิดที่จะลองทำตาม เมื่อไม่ได้ทำตามอย่างน้อยก็ฉุกคิดถึงการทำความดีบางอย่างขึ้นมาได้ คนที่จะเข้าถึงความสุขชนิดนี้ได้นั่นก็คือสมณะซึ่งถ้าใครได้เห็นแล้วเกิดแรงบันดาลใจให้คิดถึงธรรมเหมือนระเบิดที่ จุดชนวนแล้วย่อมแสดงอานุภาพออกมาเต็มที่ สติปัญญาความรู้ความสามารถที่มีอยู่จะได้รับการกระตุ้นจากการเห็นสมณะให้นำมาใช้สร้างความดีได้เต็มที่ และสมณะคือใคร สมณะแปลว่าผู้สงบหมายถึงบรรพชิตที่ได้บำเพ็ญสมณธรรมฝึกฝนตนเองด้วยศีลสมาธิและปัญญามาแล้วอย่างเต็มที่ จนกระทั่ง มีกายวาจาใจสงบจากบาปสมณะทุกรูปจึงต้องเป็นบรรพชิตแต่บรรพชิตบางรูปอาจจะไม่ใช่เป็นสมณะก็ได้สมดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในคุตตกนิกายธรรมบทว่า คนเราไม่ใช่จะเป็นสมณะเพราะหัวโล้นคนที่ไม่ทำกิจวัตรมีแต่พูดพล่อยๆ มีความริษยากันเป็นคนละโมบจะจัดเป็นสมณะได้อย่างไร คนที่ตถาคตเรียกว่าสมณะนั้นจะต้องเป็นผู้ระงับจากการทำบาปน้อยใหญ่เสีย สมณะ นั้นจึงมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. สมณะต้องสงบกายคือมีความสำรวมไม่คะนองไม่มีกิริยาร้ายเช่นทุบตีชกต่อยฆ่าฟันสะพายดาบพกมีดพกปืนเดินขบวนหรือเฮโลยกพวกเข้าชิงดีชิงเด่นแย่งที่อยู่ที่กินกันอันเป็นกิริยาของคนไม่สงบคนที่เป็นสมณะไม่ว่าจะเข้าไปในที่ใด จะอยู่ที่ไหน ย่อมจะไม่ทำความชอกช้ำแก่ใคร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชื่นชมพระมหาโมคคัลลานะในเรื่องนี้ว่า แม้ท่านจะมีฤทธิ์เดชมากแต่ ไม่ว่าจะไปที่ใดก็ไม่เคยทำความชอกช้ำแก่ตระกูลนั้นเลยจะบิณฑบาตรับของถวายอะไรก็ตามก็คอยดูว่าเขาจะเดือดร้อนไหมรับแต่พอประมาณเหมือนอุปมาเหมือนกับแมลงภู่ที่บินเข้าไปในสวนดูดเกสรดอกไม้จนอิ่มหนำสำราญแต่ไม่เคยทำความชอกช้ำให้แก่ดอกไม้ได้เลย นอกจากนี้แล้วสมณะก็ยังต้องคำนึงถึงสมณะสารูปคือจะทำอะไร ต้อง ให้ควรแก่สมณวิสัย 2. สมณะต้องสงบวาจาคือไม่เป็นคนปากร้ายไม่นินทาว่าร้ายใครไม่ยุยงใส่ร้ายป้ายสีกันจะเป็นระหว่างพระกับพระหรือพระกับฆราวาสก็ตามจะทำไปโดยอ้างคณะอ้างนิกายอ้างวัดอ้างพวกไม่ได้ทั้งนั้นมีแต่วาจาที่เป็นอาจเป็นธรรมไม่ใช่วาจาเป็นเหมือนกับคมดาบคมหอกคมดาบ แม้จะพูดให้คนอื่นเขากระดากขวน เขินเช่นพูดจาเกาะแกะผู้หญิง เล่นสนุกก็ปิดสมณะสารูป 3. สมณะต้องสงบใจ คือทำใจให้หยุดนิ่งเป็นสุขอยู่ภายในสงบจากปาปธรรมตรึกนึกถึงธรรมเป็นอารมณ์ไม่ใช่ เป็นแต่สงบเปลือกนอกเหมือนเสือเฒ่าจำศีลจิตใจของสมณะที่แท้ย่อมเต็มไปด้วยความเมตตากรุณาไม่เป็นภัยต่อผู้ใด การที่มีความสงบกาย วาจาและใจทั้งสามประการนี้ส่งผลให้สมณะมีความสง่างามอยู่ในตัว มีคำพูดอยู่สองคำที่ใช้ชมความงามของคนคือถ้าชมชายหนุ่มหญิงสาวทั่วไปเราใช้คำว่าสวยงามแต่ถ้าจะชมสมณะเราใช้คำว่าสง่างามเป็นความงามที่สง่าและยังมีความสงบเสงี่ยมอยู่ในตัวทั้งสง่างามและสงบเสงี่ยมแต่ไม่กระจอกงอกง่อยเพราะมีความเชื่อมั่นในคุณธรรมที่ตนเองได้ปฏิบัติอยู่มีความอิ่มเอิบอยู่ในธรรมเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงนิสงส์เป็นตัวอย่างให้เห็นถึงอานิสงส์ของการประพฤติดีปฏิบัติชอบ สมณะจึงเป็นมาตรฐานความประพฤติของชาวโลกทั้งหลาย ลักษณะของสมณะในด้านพฤติกรรมและจิตใจนั้นแบ่งได้ดังต่อไปนี้ประการที่หนึ่งสมณะต้องไม่ทำอันตรายใครไม่ว่าทางกายหรือทางวาจาก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครแม้ในความคิดก็ไม่คิด ให้ร้ายใครประการที่สองสมณะไม่ต้องเห็นสมณะต้องไม่เห็นแก่ลาภดำรงชีพอยู่เพียงเพื่อทำความเพียรมีความสันโดษไม่เป็นคนเห็นแก่กินเห็นแก่ปากแก่ท้องประการที่สามสมณะต้องบำเพ็ญสมณธรรมพยายามฝึกฝนตนเองไม่เอาแต่ นั่งนั่งนอนนอนแต่บำเพ็ญกิจวัตรของสมณะเช่นการสวดมนต์ทำวัดการศึกษาพระธรรมวินัยกิจกิริยามารยาทต่างๆตั้งใจฝึกฝนอย่างเต็มที่ประการที่สี่สมณะต้องบำเพ็ญตบะคือทำความเพียรเพื่อกำจัดกิเลสเป็นทหารในกองทัพธรรมอย่างเต็มที่ตั้งใจรบเอาชนะกิเลสให้ได้ไม่ว่าจะโดยการเดินจงกรมทำสมาธิอยู่ธุดงค์ก็ตาม ชนิดของสมณะชนิดของการเห็นสมณะ การเห็นสมณะของคนแบ่งออกเป็น3ระดับด้วยกัน ระดับที่1คือการเห็นด้วยตาเรียกว่าพบเห็นคือเห็นถึงรูปร่างลักษณะกิริยามารยาทสง่างามและสงบของท่าน 2. เห็นด้วยใจ เรียกว่าคิดเห็นคือนอกจากเห็นตัวท่านซึ่งเป็นสมณะบุคคลแล้วยังพิจารณา ตรองดูด้วยใจจนสามารถคาดคะเนได้ถึงคุณธรรมภายในที่ทำให้ท่านสงบเสงี่ยม และสง่างามอย่างน่าอัศจรรย์หรือเรียกว่าเห็นถึงสมณธรรมของท่าน ประการที่3เห็นด้วยญาณ เรียกว่ารู้เห็น คือไม่ใช่เพียงการคิดคะเนถึงคุณธรรมของท่านเท่านั้นแต่เห็นด้วยญาณทัศนะเห็นด้วยปัญญาทางธรรมที่เรียกว่าท่านมีคุณธรรม มากเพียงใดเป็นการเห็นของผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาดีแล้วจนเข้าถึงธรรมในตัวแล้วอาศัยญาณทัศนะมองทะลุเข้าไปในใจคนอื่นได้ การเห็นชนิดนี้ชัดเจนถูกต้องแน่นอนไม่มีการผิดพลาด กิจที่ควรทำเพื่อให้เกิดประโยชน์จากการเห็นสมณะ ในการเห็นสมณะนั้นถ้าหากเห็นเพียงชั่วขณะเช่นเห็นท่านเดินผ่านไปหรือเราเผอิญเดินไปเห็นท่านแล้วก็ผ่านเลยไปอย่างนั้น ไม่ได้ประโยชน์เต็มที่เพื่อให้ได้ประโยชน์เต็มที่จากการเห็นสมณะนั้นท่านกำหนดให้พึงกระทำดังต่อไปนี้ 1. ต้องเข้าไปหา หมายถึงหมั่นเข้าใกล้ ไปมาหาสู่ท่านเห็นคุณค่าในการเห็นสมณะ แม้ท่านจะ ยุ่งเพียงใดแม้งานจะยุ่งเพียงใดก็พยายามหาเวลาเข้าไปหาท่านเสมอเพื่อรับการถ่ายทอดคุณธรรม 2. ต้องเข้าไปบำรุงท่านหมายถึงว่าเข้าไปช่วยทำกิจของท่านเช่นปัดกวาดเช็ดถูกุฏิจัดการ จัดหาปัจจัยสี่ไปถวายท่านท่านจะได้ไม่มีภาระมากและจะได้มีเวลามีโอกาสในการสนทนาธรรมกันมากขึ้น 3. ตามฟังหมายถึงตั้งใจฟังคำเทศน์คำสอนของท่านด้วยใจจดจ่อ 4. ตามระลึกถึงท่านหมายถึงเมื่อพบท่านได้ฟังธรรมของท่านแล้วก็ตามระลึกถึงทั้งกิริยามารยาทของท่านนำคำสอนโอวาทของท่านมาไตร่ตรองพิจารณาอยู่เสมอ 5. ตามดูตามเห็นหมายถึงว่าดูท่านด้วยตาเนื้อของเราด้วยความเลื่อมใสศรัทธาอย่างหนึ่งและตามดูท่านด้วยความคิดและปัญญาทางธรรมให้เห็นถึงตัวสมณธรรมของท่านอีกอย่างหนึ่ง เห็นท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นไม่ดื้อรั้น เหตุที่ชาวโลกอยากให้สมณะหรือพระที่มีศีลไปเยี่ยมบ้าน ก็เพื่อ การที่มีสมณะ ไป เยี่ยมเยียนที่บ้านนั้น จะทำให้ ตระกูลทั้งหลายได้ประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะ5ประการด้วยกันประการที่1เมื่อมีสมณะ ไปเยี่ยมเยียนหรือว่าไปหาที่บ้านจิตของเขาก็ย่อมที่จะเลื่อมใสเพราะได้เห็นสมณะเป็นผลให้ตระกูลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์ 2. เขาย่อมพากันต้อนรับกราบไหว้ ให้อาสนะแก่สมณะซึ่งเข้าไปสู่สกุล เป็นผลให้สกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการเกิดในสกุลสูง 3. เขาย่อมกำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ ในสมณะ ซึ่งเข้าไปสู่ตระกูลเป็นผลให้สกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติยศอันยิ่งใหญ่ 4. เขาย่อมแจกจ่ายทานตามสติกำลังในสมณะผู้เข้าไปสู่สกุลเป็นผลให้สกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อที่เป็นไปเพื่อการได้โภคะใหญ่ 5. เขาย่อมไต่ถามสอบสวนฟังธรรมจากสมณะซึ่งเข้าไปสู่ตระกูลเป็นผลให้สกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อที่ปฏิบัติเป็นไป เพื่อการได้ปัญญาอันยิ่งใหญ่ ข้อที่ควรปฏิบัติเมื่อมีโอกาสได้พบสมณะ ควรปฏิบัติดังนี้ถ้าเรามีไทยธรรมอยู่ก็พึงต้อนรับท่านด้วยไทยธรรมตามสมควรถ้าไทยธรรมไม่มีก็พึงกราบไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ถ้าไม่สะดวกในการกราบไหว้ก็พนมมือไหว้ ถ้าไหว้ไม่สะดวกก็ยืนตรงหรือแสดงความเคารพด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งเช่นหลีกทางให้หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องดูด้วยจิตที่เลื่อมใส การที่ท่านได้มีโอกาสปฏิบัติอย่างนี้จะเป็นผลให้ จะมีอานิสงส์ก็ทำให้ได้มีสติฉุดคิดถึงบุญกุศลทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำความดีตามท่าน ทำให้ตาแจ่มใสดุจแก้วมณีทำให้เป็นผู้ไม่ประมาทชื่อว่าได้บูชา พระรัตนตรัยอย่างยิ่ง ทำให้ได้สมบัติ ทั้งสามคือมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและสวรรค์สมบัติได้โดยง่ายและประการสุดท้ายทำให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยง่าย ตอนนี้มาดูตัวอย่างของบุคคล หรือว่าอานิสงส์ของบุคคลผู้ที่เห็นสมณะแล้วเกิดเป็นผลที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่าน พระสารีบุตรนั้นสมัย ที่ท่านยังเป็นกุลบุตรที่ชื่อว่าอุปติสสะเกิดในตระกูลที่มั่งคั่งได้ศึกษาศิลปวิทยาทางโลกจนจบวิชา18ประการ ปรากฏว่าหลังจากที่จบการศึกษาแล้วก็ได้ออกแสวงหาโมกขธรรมก็จึงออกบวชก็ไปบวชในสำนักของสัญชัยปริพาชก เพราะขณะนั้นยังไม่พบพระพุทธศาสนา ศึกษาจนหมดแล้วก็ยังไม่สามารถปราบกิเลสในตัวได้จึงออกท่องเที่ยวไปโดยหวังว่าอาจจะพบพระอรหันต์ในโลกนี้ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งก็ได้ไปพบกับพระอัสสชิซึ่งเป็นพระอรหันต์แล้วกำลังเดินบิณฑบาตอยู่ปรากฏว่าท่านเห็นผิวพรรณของพระอัสสชินั้นป่องใสกิริยามารยาทงดงามเรียบร้อยท่าทางสำรวมก็เกิดความเลื่อมใสจึงติดตามไปและก็ไปจัดที่นั่งให้ฉันภัตตาหารรอจนท่านฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปกราบเรียนถามท่านว่า ท่านครับอินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนักผิวพรรณก็บริสุทธิ์ท่านตั้งใจบวชอุทิศใครใครเป็นศาสดาของท่าน ท่านชอบใจธรรมของใคร พระอัสสชิจึงตอบว่า พระมหาสมณะผู้เป็นบุตรสากยราชผู้ออกบวชจากสากยตระกูลนั้นมีอยู่เราตั้งใจบวชอุทิศพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นศาสดาของเราเราชอบใจธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อุปติสสะปริพาชกถามต่อว่า แล้วศาสดาของท่านมีปกติสอนอย่างไร พระอัสสชิ ท่านจึงตอบว่า เราเป็นผู้บวชใหม่อยู่เพิ่งเข้าสู่ธรรมวินัยนี้ไม่นานไม่อาจแสดงธรรมให้พิสดารได้ แต่เราพอจะแสดงได้เฉพาะย่อๆธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคต ทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นและความดับแห่งธรรมนั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ อุปติสสะปริพาชกท่านฟังแล้วก็ตรองตามก็ได้เข้าถึงธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันอยู่ตรงนั้นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลายฟังดูแล้วเป็นอย่างไรธรรมะที่พระอัสสชิท่านแสดงก็ถือว่าเป็นธรรม ทั่วๆไป ฟังแล้วก็เป็นธรรมดาสำหรับคนทั่วไปไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยซาบซึ้งเท่าไหร่เพราะในอดีต พบเห็นสมณะมาก็มากแต่ก็ยังไม่ค่อยได้ใส่ใจ แค่พบเห็นด้วยตาเนื้อ ยังไม่ได้คิดเห็นด้วยใจหรือรู้เห็นด้วยปัญญาณทัศนะถึงคุณธรรมของท่าน แต่พระสารีบุตรไม่ใช่อย่างนั้นท่านเห็นสมณะข้ามภพข้ามชาติมามากเห็นแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่พบเห็นแต่พยายาม ทั้งคิดเห็นรู้เห็นถึงคุณธรรมของท่านพยายามตรึกตรองให้เข้าใจให้ได้ มาในภพนี้พระอัสสชิเทศเพียงสั้นๆย่อๆเท่านั้นท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน นี้คืออานิสงส์ของการเห็นสมณะทั้งในภพ ในอดีตและในภพชาติปัจจุบัน นอกจากนี้ท่านทั้งหลายลองสังเกตถึงคุณธรรมของท่านทั้งสองต่อไปอีกว่าพระสารีบุตรเป็นคนรู้จักกาลเทศะรอปรนนิบัติจนพระอัสสชิฉันภัตตาหารเสร็จแล้วจึงได้ถามธรรมส่วนพระอัสสชิเองก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเต็มที่ตนเองเป็นถึงพระอรหันต์แล้วแต่ก็ยังถ่อมตนว่ายังเป็นผู้บวชใหม่อยู่เพิ่งเข้าสู่ธรรมวินัยนี้ไม่นานยังไม่อาจแสดงธรรมโดยพิสดารได้ ได้แต่แสดงแบบย่อๆเพราะฉะนั้น เราท่านสาธุชนทั้งหลายใครที่ยังนึกว่าตนเองเก่ง ตนเองเก่งตนเอง เก่งนักเก่งหนาวางก้ามโตลองถามตนเองดูก่อนว่าคุณธรรมในข้อนั้นมีขนาดไหนเก่งกล้าสามารถจริงแล้วหรือว่ายัง ถึงได้อวดเบ่งอย่างนี้เพราะฉะนั้น อยากให้เราท่านทั้งหลายลองมาฝึกตนเองให้มีคุณธรรมจริงๆแต่ไม่อวดเก่งอวดเบ่ง เป็นอย่างพระอัสสชิและก็ได้มีความเคารพรู้จักสมณะ อย่างพระสารีบุตรกัน ถ้าท่านทั้งหลายทำได้อย่างนี้การเห็นสมณะของท่านในแต่ละครั้งในแต่ละคราวก็ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดสำหรับชีวิตของท่านทั้งหลาย พระธรรมเทศนามงคลสูตรข้อที่ว่าการเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุดก็สมควรแก่เวลา รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงมารวมเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงประสบความสุขความเจริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุมีอายุยืนยาววรรณะมีผิวพรรณผ่องใสสุขะมีความสุขทั้งกายใจพละมีกำลังกายพลังใจที่เข้มแข็งแข็งแรงคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญพระธรรมเทศนาขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้